น้องตาพี่แชมป์ช่วยพี่ด้วย
อ้าวพี่เสือ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ใจเย็นๆพี่เสือนั่งก่อนค่ะ
พี่เป็นหนี้บัตรเครดิตโดนฟ้องศาลถ้าพี่ไม่ไปศาลตามนัดพี่จะติดคุกไหม
คดีแพ่งไม่มีโทษจำคุกอยู่แล้วครับ
อ้าวเหรอพี่แชมป์แล้วคดีแพ่งมีอะไรบ้างอะลูก
คดีแพ่งเช่นคดีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดคดีสินเชื่อเพื่อจำนำทะเบียนรถคดีเช่าซื้อรถยนต์คดีสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยคดีเงินกู้ในระบบธนาคารครับถ้าไม่เป็นศาลส่วนใหญ่เจ้าหนี้จะไม่ยอมให้ผ่อนศาลจะสั่งให้จ่ายเป็นเงินก้อนข้อดีของการไปศาลคือการได้ไปตกลงกับเจ้าหนี้เรื่องการผ่อนชำระ
แต่ถึงพี่ไปพี่ไม่มีเงินจ่ายอยู่ดี
แต่ถ้ามีคนค้ำประกันเขาจะเดือดร้อนนะครับเพราะเจ้าหนี้สามารถเรียกเอาทรัพย์สินจากผู้ค้ำประกันได้ครับผู้ค้ำประกันจะโดนยึดทรัพย์ไปด้วยนะครับ
คนไม่มีก็ไม่มีจริงๆพี่ไม่อยากติดคุกอะ
คดีแพ่งไม่มีโทษจำคุกนะครับแต่มีการยึดทรัพย์
แต่พี่ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดหรอกนะ
ถ้าไม่มีทรัพย์สินให้ยึดก็จะมีประวัติไม่ดีในเครดิตบูโรครับ
ติดบูโรแล้วมันมีผลเสียยังไงอะลูก
การทำธุรกรรมการเงินจะค่อนข้างลำบากไม่สามารถซื้อบ้านซื้อรถเงินผ่อนได้หรืออาจจะต้องซื้อสดหรือวางเงินดาวน์เยอะๆ
ติดบูโรมันกี่ปีมันจะหายไปไหม
การติดบูโรไม่สามารถหายเองได้ต่อให้ผ่านไปเป็น10 ปีหรือ15 ปีก็ยังติดบูโรอยู่ครับประวัติบูโรจะหายไปก็ต่อเมื่อลุงนี้ต้องไปปิดบัญชีกับธนาคารให้ status หนี้เป็นศูนย์แล้วหลังจากนั้นประมาณ3 ปีประวัติบูโรก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับสามารถทำธุรกรรมการเงินได้ปกติ
เนี่ยแหละนะพี่เสือติดสาวทำเป็นสายเปย์เป็นไงล่ะเข็ดไหมล่ะคะทีเนี้ย
ขอตัวไปหาน้องอ้ำน้องแอนน้องเชอปางพี่ไปก่อนนะ
โอ้ยพี่เสือนี่จริงๆเลย
กฎหมายใกล้ตัวดูไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ